สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่พลังงานของชาวธาตุน้ำเนาะ ก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ อยากให้เพื่อนๆรับชม แล้วก็รับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะ มนต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ก็อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ มนใช้เป็น Cat Meme Tarot นะคะ เป็นสำหรับเริ่มต้นสำหรับชาวธาตุน้ำนะ ไอ้ขึ้น The Moon มานะคะ The High Priestess ค่ะ น้องแมวน่ารักมาก The Devil นะคะ นี่ใครเป็นทาสแมวมันว่ารักสำหรับนี้แน่นอน แล้วก็พลังงานไพ่เดทนะคะ อ่ะมาดูกันก่อนนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำในช่วงเวลานี้นะคะไพ่มีขึ้น The Moon The High Priestess เนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่ใกล้เคียงกันในเรื่องของความลังเลใจ การลังเลในความรู้สึกนะคะ ในช่วงเวลานี้อาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ายังตัดสินใจได้ยาก ตัดสินใจได้ลำบากนะคะ อาจจะอยู่ในเวของสถานการณ์ที่มันค่อนข้างต้องใช้ความคิดใช้อะไรหลายอย่างในการประเมินในการตัดสินใจ บางทีเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ถ้าชาวธาตุน้ำจะต้องคิดต้องตัดสินใจอะไรเหมือนว่าบางทีคุณจะเลือก follow ตามสัญชาตญาณหรือ follow ตามความรู้สึกตัวตนของคุณด้วยอ่ะ มันเป็นตาม feeling อะไรแบบนั้นน่ะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ชัดเจน หรือความคิดคุณอะไรบางอย่าง มันอาจจะมีอะไรที่คลุมเครือในความรู้สึกของตัวเอง ยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจในทิศทางไหนยังไง มันดูมีความลังเลใจที่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ ที่มันมีเรื่องของแรงดึงดูด มีเรื่องของทิศทางแนวทางของการที่จะเดินหน้าหรือการที่จะไปต่อในเวอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ ภาพรวมพลังงานทางความรู้สึกมันมีเรื่องของแรงดึงดูด มีเรื่องของเป้าหมายอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มันมองว่าพลังงานตรงนี้มันเหมือนมีสิ่งเร้าจากภายนอกที่เข้ามารบกวนพลังงานความคิดความรู้สึกของคุณด้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกเนาะ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรที่อยากจะได้รับการ ending นะคะ มันว่าเหมือนช่วงนี้มันมีความลังเลใจกับบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น หรือว่าถ้าเราจะต้องตัดจบแก้ไขกับสถานการณ์อะไรนะคะ เนี่ยไพ่เดทขึ้นมาเหมือนว่าคุณน่าจะลังเลใจกับปัญหาหรือการที่เราจะไปต่อกับสถานการณ์ตรงนี้ยังไงนะคะ แต่คิดว่าแนวโน้มก็คงได้มีการ ending กับบางเรื่องบางทิศทางเพื่อเป็นการ rebirth เริ่มต้นอะไรในชีวิตใหม่ๆ แต่มันยังดูเป็นอะไรที่คลุมเครือยังไม่แน่นอนในยังไม่ชัดมากในความคิดความรู้สึกของคุณ อ่ะเรามาดูกันหน่อยนะว่าใครนะคะที่เขากำลังสนใจชาวธาตุน้ำอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ พลังงานของเขาเป็นใครเอ่ย มันจะใช้เป็นสำรับนี้นะคะThe Little Prince นะคะสำหรับเจ้าชายน้อยค่ะ 9เหรียญนะคะ The High Priestess ค่ะ 10เหรียญนะคะ King of Cups และอะไรจ๊ะ Queen of Cups นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาราชินีถือถ้วย พลังงานที่โดดเด่นที่มั่นใจนะคะ มนมองว่าพลังงานในช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาของการที่คุณจะได้มีพลังงานความสุขเริ่มต้นจากเบสของการเป็นตัวของตัวเอง และตัวคนที่เขาเข้ามาเขาก็ค่อนข้างเป็นตัวเองมากๆเหมือนกัน มีความพึ่งพาพึ่งพิงตัวเองได้นะคะ มีความ independent ในแบบรูปแบบพลังงานความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนาะ มนว่ามันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างนะคะ นี่ The High Priestess มาอีกแล้ว เมื่อกี้คุณก็มีความลังเลใจกับอะไรบางอย่างนะคะ มนว่ามันเหมือนเป็นพลังงานของคนที่อาจจะดึงดูดซึ่งกันและกันก็ได้ ดูน่าค้นหาดูน่าสนใจนะคะ อาจจะเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าคนคนนี้ดูเดาทางยาก เดาใจลำบาก ไม่รู้ว่าคิดหรือรู้สึกยังไง แต่จริงๆมนว่าเขาก็มีความรู้สึกดีๆต่อคุณหลักพลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้อีก3ใบ แต่ลักษณะภายนอกหรือบุคลิกดูเป็นคนที่ดูน่าค้นหาดูเดาทางยากเดาใจไม่ถูกนะคะสำหรับพลังงานของคนคนนี้เนาะพลังงานที่ขึ้นมามี10เหรียญนะคะ เป็นการเติมเต็มความรู้สึกหรือเป็น feeling ที่มันเป็นความสีเขียวเป็น รูปแบบของความรักความสัมพันธ์ที่เน้นในเรื่องของความสบายใจ เน้นในเรื่องของทิศทางของความแบบ อยู่ในพื้นที่ที่มันปลอดภัย safe zone ซึ่งกันและกันสามารถพูดคุยหรือให้พื้นที่ที่เป็นสภาวะทิ้งตัวอะไรเงี้ย เพราะว่า feeling คุณได้เจอกับเขาคุณก็จะรับรู้ได้ว่าพลังงานค่อนข้าง เป็นพื้นที่ที่สบายใจเป็นพื้นที่ปลอดภัยได้หรือมันเติมเต็มพลังงานความรู้สึกอะไรบางอย่างนะคะ ประกอบกับใบนี้เลย King of Cups มนว่าคือทิศทางของพลังงานที่เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่น รู้สึกว่าเป็นคนที่รู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ มีน้ำจิตน้ำใจกับคนรอบข้าง รับฟังความคิดเห็น ไม่ได้เอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ หรือว่าไม่ได้เอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นที่ตั้งอย่างเดียวเท่านั้นนะ รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยอะ แล้วมันก็มีในลักษณะของพลังงานการเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น มันว่าคนคนนี้จิตใจดี พื้นฐานเป็นคนแบบอบอ้อมอารีนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีเรื่องเดือดร้อนอะไรเขาชอบให้ความช่วยเหลือนะ อีกใบหนึ่ง Queen of Cup น่าจะเป็นคนที่เป็นการแสดงออกทางความรู้สึกเมื่อรักใครจริงๆ แล้วมันว่าเขาเป็นผู้ให้ ค่อนข้างทุ่มเทกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะ ถ้าอะไรที่มันชัดเจนแล้วมนว่าต่อจากนี้เขาก็จะ เรียกว่าแสดงความรัก เนาะที่ชัดแล้วก็เป็นผู้ให้ที่ดีให้กับตัวตนของคุณด้วย สำหรับพลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ จริงๆมันว่าพลังงานเขามันก็อยู่ในเวที่โอเคนะ มีทั้ง9เหรียญ10เหรียญนะคะ ก็มันคือว่าเขามองหาคนที่จะเข้ามาเติมเต็มพลังงานหรือว่าความรู้สึกอะไรได้จริงๆ แล้วก็ support กันไป ทั้ง King และ Queen มันเป็นอะไรที่ matching อะ มันว่าคุณกับเขาน่าจะมีอะไรที่มันเหมือนกันหรือว่า matching ระหว่างกันและกันนะคะสำหรับตัวคุณตัวเขานะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานแนวโน้มของการ take action นะคะ แล้วก็ แนวโน้มในเรื่องราวของความสัมพันธ์ถ้ามีการไปต่อหรือ step ต่อจากนี้มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ รูปแบบที่จะเกิดขึ้น แปดไม้เท้าค่ะ นี่ มีอะไรคะ The Fool นะคะ นี่ สองดาบ สามถ้วย เนี่ยค่ะ 10ดาบค่ะ ภาพรวมขึ้นพลังงานความรู้สึกนะคะของการฟื้นฟู healing นะคะว่ามันจะมีแนวโน้มของการได้ ปลดล็อกปลดปล่อยพลังงานอะไรบางอย่างให้มีความเป็นอิสระมากขึ้น10ดาบขึ้นมามันรู้สึกว่าเฮ้ยต่างคนอาจจะมีประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่มันโอ้โหค่อนข้างหนักหน่วงหรือว่ามันต้องใช้ความทุ่มเทแรงกายแรงใจมากๆในการที่จะนำพาตัวเราหรือทิศทางต่างๆก้าวไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมนะคะ คือปลดล็อกพลังงานให้รู้สึกว่าฟรีดอมกับปัญหานั้นๆน่ะที่มันมีอยู่ในใจของทั้งคุณและเขาเนาะแนวโน้มค่ะเริ่มต้นจากการเป็นกัลยาณมิตรนะคะระหว่างกันและกันและเร็วๆนี้มนคิดว่าคุณก็จะได้รับรู้รับทราบว่าเขาเป็นใคร จากการติดต่อสื่อสารมาในเร็วๆนี้นะคะ8ไม้เท้าจะมีการสื่อสารมาหาคุณ ส่งข้อความโทรหาหรือว่าเป็นเวที่คุณสามารถ เป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับเขาได้นะคะ จะมีโอกาสของการได้ยินได้ฟังข่าวข่าวของเขาในเร็วๆนี้ ได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างนะคะ ข้อความการสื่อสารตอบกลับมาแน่นอนแล้วก็มีพลังงาน The Fool นะคะ อาจจะมีการพลังงานของการเดินทางไปพบไปเจอมีเรื่องของชีพจรลงเท้า ในช่วงเวลานี้ แนวโน้มในความสัมพันธ์เนี่ยถ้าจุดนี้มนว่าอาจจะยังไม่ได้ commitment ขนาดนั้น เพราะพลังงานขึ้นมันยังมีความเป็นตัวเอง ยังมีความเป็นอิสระอยู่ อาจจะอยู่ในโหมดของตัวเลือกทางเลือกซึ่งกันและกัน ให้โอกาสกันเป็นทางเลือกตัวเลือกนะคะ แล้วก็ทำตามที่ใจปรารถนาสื่อสารกันมากขึ้นค่ะช่วงนี้ นะคิดว่าแนวโน้มก็ได้คุยกันมากขึ้น ได้เรียนรู้กันมากขึ้น แต่อาจจะยังไม่ได้คอมมิตเมนต์ขนาดนั้นในเร็วๆนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าไพ่อยากจะบอกหรือให้คำแนะนำอะไรนะคะ กับ ชาวธาตุน้ำบ้าง ขอใช้เป็นสำรับนี้นะคะ ตัวกู๊ดคามานะจ๊ะ ห้าดาบนะคะ Queen of Cups เก้าดาบค่ะ ยังไง คำแนะนำจากไพ่นะคะ และ The Hanged Woman นะคะ พลังงานที่ขึ้นมา ออกมาบอกว่าตัวคุณอย่าเพิ่งไปคิดเยอะคิดมากหรือแบบ กังวลใจจนเกินไปขนาดนั้น มันมีเรื่องของความเครียดจนนอนไม่หลับ มันไม่ work ไม่โอเคหรอก ค่อยๆใช้ความคิดนิ่งในการตัดสินใจได้ปัญหาอุปสรรคมันมีอยู่แล้ว ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะ อยากให้คุณแบบ ใช้พลังงานที่ดีเนาะแสดงออกทางความรักความรู้สึกได้ คุณอยากเป็นผู้ให้ในความสัมพันธ์ คุณอยากจะเป็นยังไงคุณก็เป็นได้ มันว่าแสดงออกมันออกมาได้ ไม่ต้องแบบไปคิดเยอะคิดมากขนาดนี้ให้พลังงานมันอยู่ในโหมดพลังงานลบอะนะคะ เรามาดูลัคนาราศีกันนะ มีชาวพิจิกนะคะ ชาวราศีตุล แล้วก็พฤษภนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เพื่อนๆก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ อยากให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวนะคะ ในคลิปนี้ตรงกับตัวตนของคุณเนาะก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่นะคะ ไปลองปรับใช้กันได้ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ต้องขออภัยบางจุดแบบกล้องอาจจะไม่โฟกัสนะคะ ก็เดี๋ยวจะพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้มีการแบบมาเปิดหน้าได้พูดคุยกันเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์ในหัวข้อไหนสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ